อยากไปหาปู่ ทำไงทำไง โอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณมากอาจารย์
อาจารย์มอบเงินส่วนตัวให้กับน้องเนาะน้องเป็นเด็กพิเศษนะครับ
การศึกษา
เมื่อคืนนางเบิ้งกับมีนะคำดูถูกว่า8สิบ่มาผมก็เลยเอาปู8 8 8 8 8
แม่ว่ามา100%
500,000% แม่ พอมาลางก่อนบอกผมฝันมา ผู้ขัง8แล้วล็อกลงลางก่อน คือมาลางนี่จบก่อนเลยเพื่อ ให้จบเย้าตะบด วันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วก็ยังยืนยันครับ8พี่น้อง 500,000% ซื้ออะไรก็ได้ขอให้8ส่วนใครที่ว่าไม่มีเดี๋ยวก็รู้กัน เนี่ยก็รู้กัน มาบ่มาไม่รู้นะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
แน่ๆเลย
ดีเต้นท่าอาจารย์แม่นเลยนี่
เต้นไหนอาจารย์ตรงนี้
ท่าอาจารย์แม่นก็เต้นยังไงไม่รู้ ครับ
อยากไปหาปู่ ทำไงทำไง โอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณมากอาจารย์ อาจารย์
อาจารย์มอบเงินส่วนตัวให้กับน้องเนาะน้องเป็นเด็กพิเศษนะครับ
การศึกษา มา
ครับ โอ้เลขแม่นี่ไม่ต้อง8นะพี่น้อง วันนี้ก็ น้องเป็นเด็กพิเศษนะอาจารย์ก็เลยเอาค่าขนมให้น้องสัก2,000 ก็เวลาเห็นอย่างนี้น่าสงสาร นะครับอยากให้น้องมีอนาคตที่ดีนะครับเนาะเนี่ยทุกคนเนี่ยเกิดมาในโชคดีแค่ไหนแล้วเรามี ครบ32ให้เราสู้ๆกันอย่างตั้งใจนะครับไปโป๊ะนะครับเนาะ เลขถึงมันจะมาไม่มาเราสู้เรื่อยๆแต่สำหรับอาจารย์วันนี้อาจารย์มีความมั่นใจว่ามานะครับเพราะว่าอาจารย์ขนลุกตลอดเวลา
ได้ครับได้ครับ
แล้ววันนี้แม่นะครับเมืองพลนะครับเนาะ ตองแปดเลยพี่น้องแม่เราว่าเอามึงมา8 8 8 8 8อีกแล้วนะ
เราก็จะมีเงินหลาย
นะครับแม่เราตองแปดเลยเรามี81นี่80แบบที่นี่มันหาซื้อยากไรเราก็เลยซื้อ8 8 8 8 8 8 8เลยพี่น้อง แล้วว่าจะเอาหกตัวเลย มันว่า8 8 8นี่แม่เราที่ฟ้อนมาแต่เมืองพ้นหมดละ เอา นะครับ8 8 8 8 8
ห้องอยู่ในกระเป๋าแม่ว่าออกซื้อแม่อย่างไร
ไม่ใช่อีก
เอาสาธุด้วยครับ
ครับ8 8
เอา
8
เดี๋ยวมามากันนะ
นะ
โอ้ตองแปดหมดเลย
เอา
8 8 เฮงเฮงรวยๆครับนี่ครับคุณแม่ เจ้าของลอตเตอรี่ครับ
บอกออกไป บอกเลยขอโทษหรอบอก บอมัน
เข้าได้ไหม
แสดงว่า
ไปนี่
อ่านทุกคนแหละตัวนี้
เห็นบ่ดิเห็นบ่ดิเห็นบ่ดิ
ขออนุญาต
อาจารย์
เดี๋ยวบอกไป ขออนุญาตบล็อกนะครับเวลาคอมเมนต์ใช้คำพูดที่สุภาพนะครับถ้า พี่มาดีเราพูดดีด้วยแต่ถ้ามาแล้วพูดไม่ดีนะครับเหมือนโยนก้อนหินใส่ผมผมไม่ยิ้มกลับแน่นอนนะครับบล็อกเลย
อันนี้ก็มา ดูพี่แอ้นี่พี่แอ้เสื้อแดงนะครับ
เลขทูบก็มีครับนี่
วันนี้700,000นะครับรูด700,000
มาก่อนกันครับได้เสื้อแดงแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ครับ
อยู่นะตัวเดียว
ครับใส่โบกนะไหมครับ
อาจารย์เอาเขาจะไปเอาโบใส่เขาแปดไม่ดีนี่
บอกเก๊กุ้งเหรอมาเบื่อ
ไปยืมโบอาจารย์บอกเก๊กุ้งมาเบื่อเลยเด้อ
ดูที่ซื้อมาให้3 วันเหมือนล่าสุดผม
พี่แอเราพี่เราโบทั้งนี้ยังโบพี่โบนี่แหละเด็กมันจ้าแหละว่าไง
แกงนั่นมาบ่บุ้ม
มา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 
ได้ครับ
เป่าเสีย
เอาเป่าหน่อย
โอ้ จัดเต็มเลยครับจัดเต็มเลย
พี่แอนี่มา80นะพี่น้อง
พี่แอ80
พี่แอ้คนดวงเฮงนะครับงวดที่แล้วก็รับเป็นล้านเนาะ
นะครับรับเป็นล้าน
เอา
งวดนี้ก็รูด8นะครับพี่แอ
ตัวได้เราตัวได้เราเป็น
วันพรุ่งนี้ก็จะมาลุ้นด้วยกันอยู่นะครับพี่แอมาทุกงวด มาโบแดงมาเลย
ได้ทำบุญมาปูกันเลย10 ล้านมาเลยมือเท่ากับพี่
แต่ว่ามันแปลกๆมันมีสิวอยู่ดังมันสีดังแบบ ดัง
ทะลุ
ไม่แปลกเลยจ้ะเนี่ยปวดอีกแล้วหัวเอาอีกแล้วแปลว่ามาแล้ว คือปวด
8มานี่ดังทะลุเลยเลย
ดันขึ้นอีกแล้วเดี๋ยว
อาจารย์เริ่มไม่ค่อยสบายอีกแล้วนะครับซึ่งเป็นสัญญาณว่า เลขจะเข้า
ว่าได้80นะ
มันได้80
ว่าได้ก็อยู่คุ้มวัดจนได้ละ
ว่าผัดจันคนมันยังคิดจันแบบนี้
นะครับ แต่วันนี้แปลก ตอนสวดมนต์ไหว้ปู่นั้นผมกับขนลุก ตอนขอปู่หนังผมกับขนลุกคือผมปล่อยพลังได้คือผมคือจิตใจครับผมขนลุกตลอดเวลาปกติผมอยู่ว่าขนลุกแล้ว ผมกับเมื่อคืนนางเบิ้งกับมีนะคำดูถูกว่า80ว่ามากผมก็เลยเอาปูไป
แปด
500,000% แม่
แม่หนูบอกว่า
โบราณเขาหาโบราณมันติดเจ็ดแล้ว
ล้านมาได้500,000 500,000%
ครับ
เขาสารมาให้เต็มถุงเลย
อ๋อ
แม่ก็เลยเอายันมันแตกแม่ก็มัดปากไว้ดี
ครับ
แม่ก็เลยใส่500,000แล้วเรียกว่าเขาเต็มประตู
ขอมาลางก่อนเพราะผมฝันมา
อืม
ผู้ขังแปดแล้วล็อกลงลางก่อน
เออ
คือมาลางนี่จบก่อนเลยเพื่อ
คนนั่งฟังก็
ให้จบเย้าตะบนไหนเสียว
ก็เสียวก็เขาใจอยู่กับมาแต่บนเนาะปลูกให้แต่บนเนาะ
แมนเสียวครับ กูให้แต่บนทุกรอบเลยแล้วเรากดดันเราสายวิ่งเนี่ยกดดันมากเลย
จริงๆแล้วเนาะนะ จริง มือเด้อ
เออ
มือเท่าใจเสียนี่มาเด้อ
ไอเตียนทุก งวด
ทุกคนมีเสีย
ที่แล้วซื้อแต่ลอตเตอรี่
เจ๊อองจะได้ไป
ครับ
79
เจ๊อองจะได้ไปเสียเนี่ย
ซื้อเยอะมาก มันไปออก
โอ้มันออกบน
จ้ะ
เขาว่ากลางปีนี้รัฐบาลจะมี3ตัวบนกับ2ตัวบน
อืม
เขาจะปรับต่อไปจะแก้ปัญหาในการได้เขาซื้อลอตเตอรี่เป็นร้อยใบห้องกระถือบนน้ำบันจะได้คุ้ม
แมน เนาะ
เพราะได้เงิน
สาธุนะคะแบบ
ครับ แต่มันก็ได้2,000เนาะบน
อืม
แต่งวดก่อนนะได้อยู่
ครับ
ได้89
เมื่อก่อนถ้าล่างมันไม่กลับหัวก็น่าจะเป็น91แล้วมันกลับหัวก่อนมันไม่เป็น 61ครับ
ได้บนได้ล่างเลยเนาะ พอเห็นพวกเจ้าโดดดอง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 อยู่ในกุฏิ
พอดูตอนนี้ดีใจ
โอ้ยไปเบิ่งมาสมใจแล้ว
979 ดีใจทั้งได้ข้างนอกห้องแล้ว
ดีใจเถอะเนาะ
ข้างนอกกรีดเข้ามาน่ะเขารุ่นแล้ว
แมน แต่กระโดดดอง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 อยู่
เขาบอกว่าข่าวตัวไหนโอ้แห่งค่ะข่าวเก้าเก้าแห่งสุดยอดเลยเนาะเก้าเก้า
ครับ 9 9 9มาแต่เป็นแยกครับ
โอ้แมนค่ะ ตอนแรกน้องบอกว่าเก้าเหรอเก้าเก้าเหรอเก้าเก้าเหรอเรียกอ่ะ เอ็นก่อนแล้ว
ต้องหลายได้มันเลย
อืม
คิดว่ามาพรุ่งนี้ก็รู้กัน
มาพรุ่งนี้รู้กัน
ครับ
ฮะ
อืม
เหตุขึ้นแล้ววะ
นางแก่หอดสี่สองหกต้น
เราบอกว่ะ
โลกออกค่ะจ้ะ
อ๋อต้องมีคลิปใดคลิปหนึ่งล่ะ
อืม
ผ่านเลย
นี่ไงเสื้อลายไงคนสวยๆไหม
คนสวยกว่าเพื่อนน่ะสวยกว่าทุกคนเลยอยู่ตรงเนี้ย
เออ
น้องสุนารีเนาะ
ผ่านไทยนะครับที่เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะ ไม่มีแอดเพื่อนไปหาไม่แจกวันเกิดนะครับเข้ามาก็โปรดระวังมิจฉาชีพเด้อพี่น้องมันหลายครับ
แมน
นั่นแอดเพื่อนหาทุกมือแหละมิจฉาชีพ ครับไปหาบอกนะครับโปรดระวังนิดหน่อยนะครับเนาะ
ให้โอนเงินให้มันก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะโอนเงินคืนให้
ใช่สเต็ปมัน
อืม
นะครับอ่ะ ก็3 ทุ่มไลฟ์สดนะครับเนาะก็ร่วมขอขมากรรมนะครับขอได้ที่หน้าจอบ้านใครบ้านมันเลยนะครับไม่ต้องเดินทางมาที่สำนัก ก็ วันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วก็ยังยืนยันครับ8พี่น้อง 500,000% ซื้ออะไรก็ได้ขอให้8ส่วนใครที่ว่าไม่มีเดี๋ยวก็รู้กัน เนี่ยก็รู้กัน มาบ่มาไม่รู้นะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
อืม
แต่มืออื่นหูแน่นอนมาบ่มาตอน4 โมงแรงครับ
โอ้แน่
ถ้าไม่มาก็คือสู้ต่อ
แมน
ถ้ามาก็ห้องครับกับฟ้อนก็ดีใจบ่มากับบ่เป็นหยังบ่เข้ากับได้เขามาหลายนะครับ
แมน แมน ใช่แล้วได้มาเยอะแล้ว
ก็คิดว่ามานะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับกูน่าจะแผงฤทธิ์อยู่แล้วขังไปให้แล้วยังว่าอยู่ขัง8นะ ขังใบปานนี่ที่บ่มาจังไดเนาะครับเนาะคิดว่ามาล่างก่อนตามฝันล็อกล่างอยู่หลัก10ด้วย แม้ถ้าออกกี่หลีคือยังคำบอกในไฟดังเลยเด้อบาท
ว่า
อืม
ครับ
แต่ถ้ามาครั้งนี้ จะจำผมจนมันตายแน่นอนครับ
ใช่แล้ว
เนี่ยคืองวดประกาศ บารมีปูเด้ออยู่ที่ปูแล้วว่าจะให้เฮาบ่ ก็อยู่ที่ปูว่าปูใหญ่เฮาเสือสายเลยบ่หรือปูเฮาจะคุ้มเฮาคืองวดศูนย์ งวดศูนย์ปูคุ้มผมพอผมฝันมาดีงวดน่ะผมฝันว่าข้อขาด ไม่คู่ข้อขาด ก็หมายถึงคอผมแน่นอนแต่งวดนั้นไม่มาเลย8 ตัว6 ตัวเนี่ยก็ไม่มีศูนย์ ทุ่มผมล่มแต่ว่าก็ถือว่าตอนนั้นเป็นการบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ ทุ่มบะเสือกับทีพากันหนีไปเมื่อ บัดนี้พอทุ่มบะเสือบะเสือนะมีว่าเขาเอางวดนี้ก็ คนที่มาตามกระแสนี่ก็ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครับครึ่งหนึ่งเลย
ครับเราขาดคนแต่คิดว่าปูน่าจะงวดเมื่อกี้9ก็ดัง ดัง วันนี้8เป็นเลขบัลลังก์ปู่ด้วย8 8 8 8 8 8
<laughs>
เป็นเลขบัลลังก์
อันออก 88ที่ลีล่างนี่5เลยได้มือ
เลยเนี่ย ผมก็โดนน่ะ88ล่างเนี่ยโดนแน่ๆแหละ
เฮ้ย
ได้แน่ๆเลย
ตีเต้นท่าอาจารย์แม่นเลยนี่
เต้นไหนอาจารย์ตรงไหน
ถ้าอาจารย์แม่นก็เต้นยังไงไม่รู้
<laughs> สลับมือว่ะ
ถ้าอาจารย์แม่นเนอะสุรินทร์นะครับ ดังเลยเนาะเล่านี่ อาจารย์นอตตี้ไม่รับลงนะนะครับไม่ต้องมาลง <laughs> หลายคนถามมาเรื่องอาบน้ำมนต์อะไรช่วงนี้ผมเอาแต่เลขนะครับผมทำเป็นหมดนะก็เราไม่ได้เปิดนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเมื่อยจะฟ้องนะครับ ทำเป็นหมดทุกอย่างเลยนะครับเท่ากับภาคก่อนก็ซักไล่กันยังเป็นเลยครับพี่น้อง
ครับ
ตัวไล่เนี่ยนะได้หรอ ต้องดูฝีมือก่อน มาโชว์ไล่เขาเนี่ยอยู่ฝ่ามือนะครับพวกเราเฮ็ดเป็นเหมือนครับแต่เขามาเฮ็ดนะครับ
อืม โอ้โอ้นี่
โอ้
ซื้อเองเลยป่ะลูก
โง่นี่แหละตัวที่พ่ออันนี้ผมซื้ออะไรเหมือนกัน884
884
ใช่เป็นตัวที่ไม่อันก็คือฝันว่าสวัสดีครับโอ้ที่ตัวยงตัวนี่เนี่ยคนนี้มาแล้วถือแล้วเลข
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อทุกท่าน